เราผมขาวแล้วอะนะพี่ดูข้างหลังแล้วรู้สึกไม่ดีเดี๋ยวเอาตังค์ไปเปลี่ยนชุดด้วยดูแล้วมันลายตาจะอ้วก โอ้โหเดี๋ยวก็เบิร์ดกระโหลกซะดีมั้ง นี่เดี๋ยวผมจะต้องฟ้องอาจารย์แต่ว่าวันนี้อาจารย์ยังไม่มาไงงงมากเลยทำไมอาจารย์ไม่ปกติอาจารย์เป็นคนตรงต่อเวลามากเดี๋ยวหลังแหวนสักทีโชคดีวันนี้ไม่ได้ใส่แหวนมาด้วยไอ้น้องถึงไหนแล้วเนี่ยฮะ เงียบตลอดทาง ก็ tie-in ได้นะพวกรถพวกอะไรเงี้ย tie-in ได้จริงๆจริงๆมันต้องมีอะไรดื่มแล้วมันต้องมีขวดต้องมีอะไรแบบมาดงมาดื่มเงี้ยมันก็ต้องมีน้ำดงน้ำดื่มถึงไหนแล้วเนี่ยน้องผมคุยกับใครครับเนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ยน้องฮะ
ถึงแล้วครับ Japan
อ้าวอาจารย์ หมิงเลยครับ
แล้วใครล่ะได้ยินหมดนะว่าพูดอะไรเมื่อกี้
อาจ
ได้ยินหมดแล้ว memory ไม่หมดแล้ว
ารย์ผมขอโทษครับ
ฮะ
ผมไม่รู้จริงว่า
ไม่ขอโทษแล้วมันหายเหรอ
โอ๊ยอาจารย์เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเลี้ยงหมอนวด โอ้โหอาจารย์ผมไม่รู้ครับว่าเมื่อกี้คือคนขับรถคืออาจารย์นะครับผมต้องขอโทษจริงๆครับอาจารย์คือผมก็ด่าไปซะเยอะเลยเบิร์ดกะโหลกซะดีมั้ง
คุณคิดว่าผมยืนท่านี้ผมจะยกโทษให้คุณเหรอ
เอ้าอาจารย์คือ
ฮะอย่างเงี้ยผมยืนอย่างเงี้ย
ผมเป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องคือผมก็แซวไปว่าเดี๋ยวหลังแหวนสักทีมีคนแบบเขา
โอเคคุณไม่ต้องอธิบายแล้วผมหายโกรธคุณโอเค
อ๋อขอโทษจริงครับ
แม่งแต่กูอาฆาตอยู่ในใจไม่บอกหรอกโอเค
ใจเย็นครับอาจารย์
วันเนี้ยผมจะพาไปดูฮวงจุ้ยบ้านหลังหนึ่งอยู่วิภาวดีติดถนนใหญ่
โอ้โห
แล้วหมู่บ้านเขาสวย
ครับ
วิสตาพาร์ค
นี
นี่ถ้าจะเป็นขับมานะเลยซอย70มานิดเดียวเลี้ยวซ้าย
่ เจอเลย
เจอเลย
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่ซ่ามหาเฮง
<laughs> มหาเฮง